มีอยู่เอางี้นะคะ ที่เป็นหน่วยที่ตีโจทย์หน่วยทำวิจัยหน่วยเก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการนวัตกรรมและวิจัยของกทมมาปีหนึ่งแล้ว การทำงานของเราหลังคือเราจะรวบรวมงานที่เป็นความรู้เมืองทั้งหมดใส่ไว้ใน Knowledge Center ของเราที่มหาวิทยาลัยนวมินทร์ถ้าผิดนักวิจัยและนักวิชาการต้องยอมรับให้เร็วนะคะว่าผิดแล้วแก้ระยะเวลาในจะไม่นาน และเราจะไม่ยอมให้ลองจนกว่านักวิจัยจะมั่นใจว่าผลที่ทำมาแม่นจริง แน่นจริง และเป็นหลักวิชาการจริง ๆ และเข้ากับเงื่อนไขเมืองจริง ๆ ดังนั้นเมื่อลองแล้วมันจะถูกทบทวนแล้วมันจะถูกแก้ใหม่จนกระทั่งตอบโจทย์เข้าไปจริง ๆ ในแต่ละกลุ่มสำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตและรวมถึงทางกทมเปิดพื้นที่ให้เลยในที่จะเก็บข้อมูลจริง ไม่มีกั๊กค่ะ และเราจะช่วยทำข้อมูลด้วยเพราะข้อมูลหลาย ๆ อย่างเราก็ต้องกังวลเรื่อง privacy ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่กทมต้องรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแต่เอาโจทย์ที่เป็นโจทย์สกัดจริง ๆ เนี่ยให้กับทางท่านอาจารย์ทั้งหลายแหละและนักวิชาการช่วยกันตอบโจทย์ท่านถาม